ผู้เฒ่าพาน้องโลมาเที่ยววันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พามาทานอาหารเที่ยงที่สวนอาหารไดโนคาเฟ่ไปชมกันครับ สวนอาหารไดโนคาเฟ่ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เวลาเปิดปิดครับ ข้างถนนที่มุ่งหน้าออกมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นบริเวณบ้านนาจารย์ครับ เจ้าของเดียวกับร้านเปรมสิริการค้าห้องนะ ตอนนี้ลูกค้าเยอะเลยครับรถเต็ม ชมบรรยากาศของการจัดร้าน เจ้าของร้านบ่
บอค่ะ
ลูกค้า
ลูกค้าค่ะหนูมารับท่านผู้ว่ากับท่านสุทินค่ะท่านมาปลูกป่า
อ๋อ ไอ้แดงขึ้นมาเร็ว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 โอ้โห เอาให้ได้เด้อตัวนี้เด้อเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว เชือกหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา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 โอ้ยบ่ได้ ทานกาแฟก่อน มาชมมุมน้ำตกกัน ออกแบบดีครับ เป็นทางเดินที่จะไปบริเวณที่นั่งรับประทานอาหารข้างหลัง ไดโนคาเฟ่ ป้ายแห่งที่สอง นี่โอ้ ที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ริมสระ สวยงามครับมีน้ำพุอยู่ที่กลางสระด้วย โอ้ มุมนี้ห้องน้ำครับ โอ้มุมนี้ ไดโน คาเฟ่ จัดบริเวณได้ดีมากครับ ร่มรื่นเย็นสบายดี เฒ่าเกษียณแล้วบ่มีเวียกหาเที่ยวหากินเอารอชมนะครับ signature ของทางร้านกินเมี่ยงที่ไดโนคาเฟ่ วันนี้ประทานข้าวเที่ยงที่ไดโนคาเฟ่นะครับ เมนูแนะนำก็คือ signature ของทางร้านเมี่ยงไดโนนี่ครับ แล้วก็เมนูที่สองเรียกว่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ นี่ ชิมดูก่อน เข้มข้น กินเมี่ยงคำยังไง ปากมันไงเนาะ แซ่บ สรุปว่าเมนูแนะนำวันนี้ เมี่ยงไดโน แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ยกนิ้วให้เลยครับ อร่อย ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เดินทางออกมาที่บ้านนาจารย์นะครับ ร้านไดโนคาเฟ่อยู่ฝั่งขวามือครับ ตรงออกมาแล้วก็ยูเทิร์นนิดนึง แล้วก็เลี้ยวเข้ามา สะดวกนะครับ อยู่ข้างถนน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ ไดโนคาเฟ่